โอเคครับกับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับ และท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้จะมารีวิวงานเป็นงาน อ่าเขาเรียกว่าไงงานเลี่ยมพระนะเป็นพระนาคปรกนะครับ เป็นทรงรูปหล่อนะครับ ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะฮะถ้าเทียบกับข้อนิ้วก้อยผมนะฮะ ก็ตัวแค่ตัวองค์พระก็ข้อครึ่งแล้วนะครับ พอเลี่ยมซุ้มลงยาเข้าไปก็สองข้อนิ้วเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ป่าซุ้มลงยานะครับ เป็นงานป่าซุ้มลงยานี้ตา ลงยาพื้นขาวก่อนแล้วก็ค่อยใส่แดงเข้าไปนะครับ มันก็จะปูดขึ้นมาเป็นเม็ดๆนะฮะ บางท่านชอบแบบนี้นะครับ บางท่านก็ชอบเป็นพลอยแดงแทนนะครับ แต่ส่วนมากส่วนตัวผมผมชอบให้มันเป็นพลอยแดงมากกว่านะครับ คือมันมีมิติที่แตกต่างกันนะครับพอทำแบบนี้หมุนไปหมุนมามันเหมือนตามันปูดถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นพลอยแดงเนี่ยพอหมุนไปหมุนมาตามันจะวาวๆหน่อยๆนะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ลูกค้าคนนี้ชอบแบบนี้นะครับ ก็ด้านบนก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ตาเป็นพลอยเป็นยาขาวแดงนะฮะหนวดเป็นสีน้ำเงินเขี้ยวเป็นสีขาวนะครับ แล้วข้างๆก็เป็นแข้งสิงห์นะฮะส่วนด้านล่างก็เป็นพญานาคพญานาคก็อย่างที่เคยได้เคยเห็นกันถ้าเป็นสีมาตรฐานสวยๆก็จะเป็นแดงเขียวและน้ำเงินนะครับ แล้วนี่ก็เป็นลายกระหนกเป็นคลื่นคลื่นนะครับข้างๆไอ้ด้านล่างนะครับ ส่วนข้างๆก็เป็นห่วงสามรอนติดไข่ปลามาเรื่อยๆแล้วก็ยีขอบหน้ากับขอบหลังนะฮะ แล้วก็ ลายกระหนกด้านบนนะฮะลากลงมาเป็นจุนสายปาดนะฮะฐานนะฮะ อันนี้อัดพลาสติกก็หน้าปกตรงนี้เป็นเหมือนเป็นพิมพ์หล่อนะครับ ก็ พิมพ์หล่อลอยองค์นะฮะเขาจะ อัดพลาสติกแบบจับเข่านะครับ มันก็จะเป็นเว้าเข้ามา ปึ๊บแล้วก็ล็อกเข่าไว้อย่างที่เคยพูดไปเมื่อคลิปสองคลิปที่แล้วก็ถ้า อัดพลาสติกอย่างนี้จะมีข้อดีและข้อเสียนะข้อดีก็คือมันจะดูเป็นอิสระมันลอยขึ้นมานะครับข้อเสียก็คือ ถ้าเขาช่างล็อกไม่ดีเนี่ยมันก็จะพอมันเหมือนหลุดมือแล้วหล่นหรือว่ากระแทกอะไรสักอย่างถ้ามันผิดจังหวะ ไอ้ตรงที่ล็อกมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะหลุดมาทำให้พระเนี่ย โถมหลุดออกมาจากข้อแล้วแบบมันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ แต่ถ้าร้านไหนเขารัดดีๆมันก็จะแน่นนะฮะไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีปัญหานะครับตัวตรงนี้แต่อธิบายให้ฟังเฉยๆว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้นะ ความสวยงามบางทีมันดูเบามันดูอิสระก็จริงแต่ตัวล็อกมันน้อยมันก็ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะหลุดออกมาจากตัวเบ้าก็ไม่แปลกนะครับโอเคเรามาพูดถึงตัว กรอบพระนะครับกรอบพระประซุ้มลงยานี้อยู่ที่ ห้าจุดแปดเจ็ด กรัมค่อนข้างจะคุมน้ำหนักระดับหนึ่งนะครับผม ส่วนเราพูดถึงตัว ตัวองค์พระนะฮะตัวองค์พระเป็นพระนาคปรกนะครับสาลีโขนะครับสองห้าหนึ่งสี่นะครับ หลวงพ่อสมภพนะครับหลวงพ่อสมภพวัดวัดสาลีโขนะครับเป็นพระเครื่องชนิดหล่อแบบลอยองค์นะครับศิลปะลพบุรีนะครับยุคต้น จัดสร้างมามีเนื้อทองคำนะครับประมาณหนึ่งร้อยเก้าองค์เนื้อเงิน หนึ่งพัน องค์และเนื้อนวะ สองพันห้าร้อยสิบสี่ องค์คิดว่าองค์นี้น่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับผม ข้อมูลนี้หาไม่ยากนะครับลองพิมพ์เข้าไปแบบที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้ก็ออกมาเลยนะครับ ประมาณนี้ อันอันบางทีบางทีถ้าหาข้อมูลแล้วมันมีก็จะเอามาพูดให้ฟังนะครับแต่ถ้ามันหายากก็จะพูดอันที่เข้าใจนะครับ ถ้ามีอะไรลึกซึ้งหรือข้อมูลมากกว่านี้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมท่านผู้สำหรับท่านผู้รู้นะครับผมก็คร่าวๆสำหรับผมที่คร่าวๆตอนนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับก็ คิว อาร์ Code สำหรับการติดต่อผมจะขึ้นไปทางซ้ายนะครับ ไลน์ แอดนะครับก็แอดมาคุยกันได้เรื่องงานนะครับไม่ว่าจะเป็นกรอบพระนะฮะหรืองานจิวเวลรี่ต่างๆการซ่อมต่างๆก็ทักมาได้นะครับความรู้ต่างๆถ้าผมเข้าใจ ก็จะแชร์ให้ฟังนะครับผม ส่วน ภาพนิ่งของรูปภาพนิ่งขององค์นี้ก็จะอยู่ด้านหลังนะภาพเคลื่อนไหวก็เช่นกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องนะห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ